กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเองครับผมซอชผมแล้ววันนี้อยู่กับเกม Minecraft ครับผม เย้เป็นโปรเจกต์ที่ผมไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้ทำนะครับ เพราะผมก็ซื้อ Minecraft แท้มาสักพักแล้วล่ะ แล้วก็ยังไม่เคยได้ลองเล่นนะครับ แล้วก็รอ เอ่อกลุ่มกรุ๊ปนะครับ พวกผมมันพร้อมเล่นด้วยกันนะครับนิโคลตี้กับ Arena Breakout นะครับผม เอ่อคลิปวิดีโอต่างๆที่จะออกไปต่อจากเนี้ยมันเป็นคลิปวิดีโอที่โคตรเรียวนะครับเพราะผมไม่ได้เล่น Minecraft มานานมาก
อืมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยกับการเล่น Minecraft นะนะ
อุ้ยเดี๋ยวไอ้ที่ตกใจแพนด้าไม่ใช่
เอ้ย
หรือปิ้งอ่ะ
โอ้ย
เชียนักรบมังกร
โอ้ย โอ้ย skeleton ยิง
เออ
แล้วปุ่มอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้เล่นนานทำไมปุ่มมันเปลี่ยนไปหมดเลยวะ
ไปช้าแล้วเรารีบรีบไปใช้ชีวิตแล้ว
ไม่มี
เป็นนกแก้ว
มอนมอน
อะ
มอนเอาขวาน
คลาสสิกอาจจะแบบมันจะเป็นแบบ นี่สิโหพิ้วเลยกูพิ้วเลยอย่างเงี้ยกูพิ้วเลย <laughs> กูพิ้วเลย แต่ไม้อย่างงี้มันสร้างบ้านไม่สวยเลย
ทุบเหลี่ยมอะ
เออเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยกูพิ้วเลยกูพิ้วเลย กูคลาสสิก ฮะ
เอออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร <laughs> แล้วแกไล่เทมไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยแต่สีน้ำเงินสวยอะสวยจัง
มีทั้งเสียงแมงมุมเสียงอะไรเต็มไปหมด
อืม เอ้ยเหี้ยนกนกวาร์ปมาหาแกแต่
เฮ้ย
แต่เป็น
แต่เกิดนู่น เราควรมีเตียงไหมเทศบาล
<laughs>
เออ
งั้นเราไปนู่นเลยนะ
มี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 คนแก่ละ
พี่เฟรมกระโดดพี่เฟรมกระโดด กระโดดกระโดดอันแหละ
ไอ้เฟรมดู
เอ้ยมัน
เร็ว
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิไปดิ
อย่าย้ายไปไหนคุณดูก่อนเลย
เออขุดรูก่อนดีกว่า
คนรู้คนรู้แล้ว
ทำฟาร์มมั้ง
ทำเลยพี่
หรือเราจะลงไปทำข้างล่างเลยแบบแบ่งโซนเลย
ข้างบนดีกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้ฟาร์มอัตโนมัติแม่งเลย ระบบของพี่แท็กเกอร์
เออเจ๋ง เจ๋งขนาดนั้นเชียว
เอา ง่ายๆนะ
อ่าผมผมขอเอ่อ ไม่ด่าผมคืนครับเป็น
หลงแล้วเว้ย
เออ
ว่าเราต้องจดพิกัดบ้านตัวเองบ้างวะ
ได้อยู่ เฮ้ยแต่ใครเขาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> กูต้องเปลี่ยนบ้านจริงๆใช่ไหมเปลี่ยนมุมบ้านเหรอเอาได้ได้เดี๋ยวขุดถมกบข้างล่างก็ได้ผมก็จะทำบ้านยื่นออกไปนะเนี่ย
หน้าบ้านไหน
ตอนแรกกับผมก็จะทำบ้าน
มันจะทำบ้านยืดใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่เดี๋ยวพวกพี่ทุบออกให้นะ
<laughs> เอ้ยไม่เป็นไรทำทำอะไรทำเลยเดี๋ยวผมเงียมยายยาแปนได้
เฮ้ย
ได้อยู่
เราต้อง
ได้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  อ่ะดาบหายอีกกู อ่ะเออ
คนนี้มันจับอ๋อตัดแล้ว
ระเบิดภูเขาเผา
โอ้ย เงาเหรอไอ้เวนเงาเหรอเงาเหรอ
ตอนนี้เนี่ยพวกผมกำลังจะออกไปเปิดแผนที่ครับหมายถึงว่าเปิดภูมิประเทศนะครับ ว่ารอบๆบ้านเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง
ไปกัน มีฐานด้วยพี่
อันไหนซ้ายขวา
มาดูรอรอรอตามอสก่อนไปตามอสไม่มาเลย
อันไหนซ้ายขวา
ไปขวาเลย
ทำไมมอนมาเร็วกว่าเราอะ
เฮ้ยหมู่บ้านวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แวะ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  เย้เย้เย้
คนสนมไป ไป
ก็ใส่ไว้ในกล่องนะ
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ยมันโดนเลดอยู่ชิบ
เฮ้ยเลด
ไม่ไม่
หายแล้ว
ไม่ใครมี buff rate ใครมี buff rate จริงๆมันไม่โดนพี่
ต่อไปใครไปฆ่าอะไรไว้อะ
เออ
ไอ้พระไอ้กองโจรนะ
ใช่
เออเนี่ยเพื่อหมู่บ้านนี้ดีวะ แต่จะรอดไหม
อ๋ออยู่นี่
อ๋อนี่ มันสู้กับโกเลมอยู่เฮียนี่มันโกเลมตีอยู่
มันเป่าอยู่แล้ววะเฮ้ยไปช่วยคนเล็มไปช่วยคนเล็ม
โกเลม
อย่าไปตีคนเล็มนะเว้ยตายนะเว้ย
ตาย มันงัดกับโกเลมอยู่กูก็ว่ามันไปไหน
ไปเว็บหนึ่งเว็บหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราอย่าไปซัดโกเลมเด้อ
อุ้ยเอาตีกันเองเอาเอาเอา
ตีกันเอง ตายก็ตีกันเอง
ตีกันพี่ เชี่ยมือถือตีโคตรยาก
โอ้ย ตรงนั้นเลย
ตายหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวเข้ามา
เฮ้ยของของใครเนี่ย
อ่า
เฮ้ยของใครเนี่ยเยอะเลยเดี๋ยวเก็บไอ้เหี้ยเดี๋ยวลบก่อนไอ้ไข่ตีทิ้งมาไม่รู้เก็บหมดอะ
โอ้พี่เนี่ย
มันจะตายแล้ว
เออ เอานี่พี่มอสนี่ ว้าว
เฮ้ยสมุด enchant อะไร
เอ้ย
เฮ้ยจบแล้ว
เฮ้ย victory
เรียบร้อยจบเลย
สมุด enchant อะไรอะ
ขอดูสมุด enchant หน่อยดิ
ทนแรงความคมเฮ้ย เอาไปครับดาบ diamond เนี่ยของพี่มอสเลย
ความคมนี่ดาบ
ของพี่มอสเลยเออ ใช่ปะผมภาษาไทยอะ
ทุบมา
ไม่มีไม่ได้เอาไอ้นี่มาไอ้เชือกผูก
เออแล้วเดี๋ยวมันก็หายพี่เราก็เอาไปเป็นเขาเรียกอะไรนะ อะไรวะน่ะ What the fuck
ก็ต้องขอตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปมาด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนะครับ แนว Minecraft นะครับ แนวเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ ขอกดไลค์นะครับ สักสักห้าไลค์ก็น่าจะยินดีแล้วล่ะสำหรับ channel เล็กๆอย่างผมนะครับ ก็ เห่าทำไมวะ ก็นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า part นี้สวัสดีครับผม